ครับ กำลังนั่งพักผ่อน หย่อนใจหลังจากเลิกงานแล้วเนาะ นั่งกินขนมพร้อมเลย ครับ แล้วอย่า เรื่องที่มาแชร์ให้ พี่น้องเขาฟัง ว่า ผู้ที่สนใจเนาะ สามารถชมได้ เกี่ยวกับงานเชื่อมเท่านี้แหละ ว่า ตัวใดมันดีหรือว่าเชื่อมดีบ่ดี ก็อยู่กับเทคนิคของช่างเหมือนกันการปรับไฟ แต่ว่ามันก็เชื่อมดีทุกตู้ล่ะมันอยู่ที่เราปรับไฟเนาะแต่ว่ามันก็ ราคามันก็ต่างกัน ถ้ามันดีแรงก็ มันก็แพงคือว่าแหละเนาะ มันก็ อยู่กับฝีมือช่างคือกันแต่ว่าก็ที่ผมใช้อยู่ซุมื้อนี้มันก็ ผมก็ว่าโอเคราคาก็ย่อมเยาถูก แต่ว่าถ้าสนใจก็ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งยังบ่ทันได้ทดสอบให้ เดี๋ยวจะมีคลิปเข้ามาให้ เบิ่งกันอยู่ครับ
โอเคเนาะ